สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเชฟแมวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าจะทำอะไรนะครับ วันนี้เป็นแบบเมนูท้องถิ่นนิดนึงนะครับ พอดีได้ไส้อั่วจากน้องรุ่นน้องที่เชียงรายมานะครับ ทราบไหมครับว่ากินไส้อั่วกับอะไรแล้วอร่อย
กับข้าวไง
กินกับผม
เดี๋ยวเถอะ
ไม่ใช่ จริงๆกินกับน้ำพริกหนุ่มนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำน้ำพริกหนุ่มกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ตามมาเลยครับ โอเค จะบอกว่า อันนี้คือ วัตถุดิบทั้งหมดวันนี้นะครับ พริกหนุ่ม พริกหนุ่มเนี่ยเวลาไปซื้อดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับพริกชนิดอื่น
พริกชี้ฟ้า
ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครอยากกินพริกชี้ฟ้าแล้วซื้อพริกหนุ่มมาก็เป็นเรื่องนะครับ
ครับเผ็ดมาก
เพราะฉะนั้นถามแม่ค้าดีๆนะครับ อันนี้พริกอะไรพริกหยวกหรือว่าพริกหนุ่มนะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆแบบเหมือนพริกหยวกบวกพริกชี้ฟ้านิดนึงเนาะ
อืม
สีมันจะเหมือนพริกหยวกอะเนาะ แต่รูปร่างมันจะเหมือนพริกชี้ฟ้าแบบเวอร์ชันใหญ่กว่า
เออแล้วรสชาติน่ากลัวมาก
นะครับ รสชาติมันจะแบบเผ็ดจัดจ้านมาก อันนี้นะครับกระเทียมกับหอมแดงนะฮะ ก็จริงๆใส่ปรับตามชอบได้ อันนี้คือด้วยความที่มันเป็นอาหารเอเชียเนาะ ผมก็จะไม่ได้ตวงวัดที่มันแบบเป๊ะว่าแบบต้องใช้พริกหนุ่ม7ชิ้นต่อกระเทียมกี่กลีบอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเกลือ แล้วแต่จะใช้เกลืออะไรนะครับ แต่พอดีที่บ้านมีเกลือชมพูพอดีนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นเกล็ดอย่างเงี้ยก็โขลกให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ ก่อนใช้นะครับ ประมาณสัก1ช้อนชาก็พอนะครับ ให้มันมีรสชาติปลาแรมปลาแรมนะครับ
ปลาแรมปลาแรมนี่มันรสชาติยังไงนะครับ
ก็เค็มแบบนิดๆอะแบบ pinch of salt นะครับ
อืมอืม
ก็คือแบบ ไม่ได้เค็มมากนะฮะ เวลาทำก็แบบ salt bae อย่างเงี้ย
อืมจ้ะ
ลงไป โอเค วิธีทำก็คือ วิธีทำก็ง่ายนะครับ
อืม ทำอะไรครับส้มต
ไม่ใช่ เราก็จะเปิดตรงนี้ไปก่อนเนาะ วิธีทำก็คือแค่ฮีท พริกหนุ่มเนี่ย ให้มันสุก นะครับ กรอบข้างนอกเนี่ย ผิวมันจะดำไหมไม่ต้องสนใจเลย เอาแค่ว่าข้างในสุกพอนะครับ
ำอ่าคุณแรมซี่บอกว่ายิ่งมี color ก็คือมี taste ใช่ไหมมีรสชาติ
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยว
มี flavor เออ
เราจะปอกเปลือกข้างนอกที่มันไหม้ออกเหลือแค่ไส้ข้างในที่มันเป็นที่มันสุกแล้วนะครับ นะ ส่วน ทำให้มันร้อนเนี่ยเพราะว่าอะไรมันจะมีกลิ่นที่หอมขึ้นนะ อันนี้เหมือนกันกระเทียมหอมแดงใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีฝาชีเนี่ยก็ปิดอบได้ มันก็จะทำให้ข้างในมันระอุแล้วก็สุกเร็วขึ้นนะครับ ส่วนเกลือไว้ตอนหลังเลยนะครับ เนี่ยมีแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นคือ ดูแค่ว่าให้มันสุกนะครับ ไม่ต้อง สนใจว่าข้างนอกมันจะแบบไม่เกรียมแค่ไหนนะ
ซึ่งเรานั้นก็รู้สึกว่า step นี้มันใช้เวลาเพราะฉะนั้นเราจึง
ทำไว้แล้ว ผมแอบทำไว้แล้วเมื่อเช้า
<laughs>
เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวเอามาให้ดู ชาดา
ใช่เลย
อันนี้คือหน้าตาที่บอกเห็นไหมว่าข้างนอกเนี่ยมันจะดูมีความแบบ ไหม้มากเลยแต่เนี่ยคือมันสุกเรียบร้อยแล้ว เนี่ยขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะมาลอกเปลือกข้างนอกออกซึ่งมันลอกง่ายเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะลอกตรงนี้ออกนะครับ
อ่าครับ
หลังจากนี้
โอเค
นะครับ กระเทียมก็เหมือนกันเนี่ยเราก็ลอกเปลือกที่มันไหม้เกรียมออกหอมแดงก็เช่นกันนะครับ
อืม
โอเค ขั้นตอนถัดไปก็คือเดี๋ยวจะมาเอาส่วนผสมมารวมกันนะครับ
หลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จแล้ว
ปอกเสร็จแล้วนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้รวมกันหมดแล้วอยู่ในนี้นะครับมีทั้งหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกหนุ่มนะ
อ่า
เราก็จะใช้เกลือนะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบทานเค็มน้อยเค็มมากนะครับ อันนี้แล้วก็ คนก่อน เอาผ้ารองก็ได้นะถ้าสมมติเสียงมันดังมันก็จะทำให้ ซอฟต์ลงนิดนึง
อืม
ครับ อย่างนี้ นะถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเกลือมันจะเยอะเกิน อะไรเงี้ย ก็เอาออกได้ค่อยๆเติมดีกว่านะค่อยๆเติมดีกว่า นะครับ เมื่อกี้แบบมือหนักไปนิดนึงเพราะลืมดูว่าพริกหนุ่มวันนี้เรา ไม่เยอะนะ
อืม
โอเค แล้วก็ เอาอันนี้ลง นะครับ ถ้าใครชอบให้ละเอียดมากก็ตำให้มันเละๆไปเลยแต่ถ้ามุดใครชอบที่มันมีแบบ texture ก็แค่แบบคลุกๆนะครับ แล้วก็ชิมไปด้วยได้
อืม
สำหรับใครที่อยากให้มันมีกลิ่นแบบ เค็มนัวขึ้นนะก็ใส่น้ำปลาก็ได้นะครับ
เออใส่น้ำปลาอร่อย
ลองใช่ไหมอยากลองใช่ไหม
อืม แม่เราบอกใส่น้ำปลาอร่อย
เนี่ยจริงๆมันก็คือแค่นี้เองแล้วก็ชิมรสเอาถ้าสมมติใครชอบหวานอ่ะ ก็ใส่น้ำตาลตัดนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะเพราะว่าจริงๆน้ำพริกหนุ่มมันก็ไม่ได้ออกหวานมากมันจะออกเผ็ดๆแล้วก็เค็มๆนิดๆนะครับ นี่แค่นี้เองแล้วก็ตักใส่จานได้แหละเราตักใส่ถ้วยที่มันเป็น
อืม
เครื่องเคียงนะครับ
อืมเออมันง่ายเนาะ
แค่นี้เองเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวตักใส่ถ้วยดูแล้วก็ไปดูกัน
อืมอืมโอเค
ว่าเป็นยังไงโอเคครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็นไงบ้างเหมือนไปซื้อกินเองเลยไหม
เหมือน
เนี่ยเห็นไหมว่ามันง่ายมากเลย
แต่ดูก็รู้ว่าเผ็ดเม็ดเยอะมาก
ใช่แต่นี้เมื่อกี้ลองใส่น้ำปลาตัดไปแล้วนิดนึงมันก็ดูแบบโอเคขึ้นอะดูเค็มๆนัวๆ
อืม รสชาติซอสขึ้นใช่ไหม
ใช่สำหรับคนที่ชอบกินน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มีอะไรง่ายกว่านั้นอีก
โดยการ
โดยการกินขนมที่มันมีรสน้ำพริกหนุ่มไปเลย
มีด้วยเหรอขนมรสน้ำพริกหนุ่ม
มีอันนี้เผอิญได้จากเพื่อนมาเห็นไหม
อ่า
นี่มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันอาลูอะนะรสชาติมันจะเป็นเหมือนมันฝรั่งแผ่นบางๆแล้วก็มีกลิ่นน้ำพริกหนุ่มขึ้นมาสำหรับใครที่ชอบแบบน้ำพริกหนุ่มนะ
อืม อืม จริงๆมีหลายมีรสเดียวหรือเปล่า
มีหลายรสมากเลยเมื่อวานเราลองรสทุเรียนไปแล้ว
อ่า อ่าฮะ
นะแล้วก็อันนี้เป็นรสน้ำพริกหนุ่มเห็นไหมจะมีเป็นคนใส่ชุด
อ่า
พื้นเมือง
อ่าไหนลองชิมให้ดูสิจ๊ะ
นะ เนี่ย มันจะเป็นแผ่นนี้นะครับ
อืม
น่ะ
เป็นไง
มันมีกลิ่นน้ำพริกหนุ่ม
อืม
กลิ่นของพริกหนุ่มอ่ะตีขึ้นมาก่อนเลย
อืม
นะ
แล้วกินเราตัวมันรสชาติเป็นยังไง
ตัวมันก็รสชาตินัวๆดีแบบกินแล้วแบบแผ่นเดียวไม่พออะ
โอเค
กินเรื่อย
เออแต่จริงเมื่อวานกินทุเรียนไปยังหยุดมีความหยุดไม่ได้เนาะมันอร่อยมาก
ๆอืม เพราะ
อืม
อันนี้คือความดีของมัน
ไหนลองดู
นะ
nutrition fact สิ
อาลูห้า
อ่าอันนี้ไขมันต่ำมาก6 กรัมโปรตีน2กรัมน้ำตาล2กรัม
ใช่ no MSG ด้วยนะ
อ่าพลังงานทั้งหมดแค่150กิโลแคลใช่ไหม
อือฮึ
ไหนลองกินกับน้ำพริกหนุ่มของจริงให้ดูซิว่ามันจะยิ่งนัวหรือเปล่า
เข้ามา มีความนัว ปกติน้ำพริกหนุ่มมากินกับพวกแคบหมูพวกอะไรอย่างงี้ก็อร่อยอยู่แล้วไงเนาะ
จริงๆอืม
อืม
ก็จะยิ่งเสริมกันใช่ไหม
อืม
จริงๆอ่ะ
ดี
เห็นมีรสอะไรนะ ซอสศรีราชา
อืม
แล้วก็มีรสลาบมั้งเออเดี๋ยวรสชาติค่อยค่อยค่อยว่ากันทีละรสละกันเออ
อืม
นั่นแหละ
ถ้าสนใจก็ตามไปได้เดี๋ยวส่งอะไรไว้ให้ที่นี่
อ่า เดี๋ยวจะแทรกนะครับจะแทรกรายละเอียดของร้านไว้ให้นะครับผม
ผ่านรถเนี้ย
เออ
ติ้งติ้ง
เหมือนซองละ55 บาทถือว่าไม่แพงสำหรับคุณภาพที่แบบ
อืม พรีเมียมอ่ะ
แน่นเออพรีเมียมพรีเมียมจริงๆถ้าเทียบกับเลแล้วก็ <laughs> เขาไม่ได้ขายอากาศอันนี้ขายมันจริงๆ
อืม ใช่ อืม ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็แบบหงายดูตรงนี้ได้นะมันไม่ได้โกหกว่าแบบใส่อะไรไปบ้างอะไรเงี้ยอืม
เออใช่ใช่เป็นกฎหมายเนาะอืมอ่ะนี่ไงมีวิธีการติดต่อ
ใช่
ซูมเข้าไปนะจ๊ะFacebook Aloha Aluha
อลูห้า
Line ก็ @aluha นะครับผม โอเคก็ยังไงวันนี้ขอไปทานข้าวก่อนนะครับหิวมากแล้วเดี๋ยวจะ
หิวข้าวมากครับ อุ่นไส้อั่วก่อน
ไปทำไส้อั่วมากินด้วยกันนะครับผมยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับผม
สวัสดี
สวัสดีคร
เจอกันข้างหน้านะครับสวัสัดีครับ
บ